กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา
เอาเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรนนี่แฟมิลี่จะมาเล่น Flash Card กันนะคะ Flash Card กเอ๋ยกไก่
โอเคค่ะ Flash Card กเอ๋ยกไก่นะ
กเอ๋ยกไก่
กเอ๋ยกไก่
ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา ก็คว้าเข้ามา ขอคนขึงขัง ขอละขังข้างฝา งูใจกล้า ชาใช้ดี
จอจานลูก
ตัวตาใช้ดี
โอเคจอจาน
ชอชิงดีดัง
โอเค
ชอช้างวิ่งหนี
อืม
โซโซ่ทางที
อืม
จอเสือคู่กัน
อืม
จอหญิงจอพา
อืม
จอชะตาสมพันธ์
อืม
ตอประตักขุนหัน ทอฐานเข้ามารอ ทอมัดโทหน้าขาว ทอเป็นเท้าเดินย่อง โนเนไม่มอง ตัวเด็กต้องนิมนต์
อืม
ตัวเต่ายังตุง
อืม
ตัวทุ่งเป็ดขน
อืม
ตัวทหารอดทน
อืม
ทอทองคนนิยม
อืม
นหนูกัดควาย
อืม
บอใบไม้ซักผม
อืม
ปอปลาตากลม
โอ้
พอพึ่งทำยาง
โอเค ฝอ
ฝอ
ฝอฝา
ปอฟ้าสองทาง
อืม
พอพามาตั้ง
อืม
พอฟรานจะอาตั้ง
อืม
พอสะเพากลางใบ
อืม
พอม้าคึกคัก
อืม
เดี๋ยวยักษ์เขี้ยวใหญ่
อืม
เดี๋ยวเรือไปไป
อืม
เรือยิงตายาว
ลอลิงไต่ราว
ยอยิงตายาว
ลอลิงไต่ราว
ยอยิงตายาว
วอแหวน
เวนลงยา
อืม
จอสยางเงียบเหงา
ถูกต้องค่ะ
สอสีหนวดยาวสเสียตากระนอง
อืม
ห้อยหีบใจผ้า
อืม
รอจียาผ้าไปร้อง
อืม
ออ่างยิงนอง
อือหือ
ออระฮูตาโต
โอเค หนูท่องได้หมดเลย เก่งมาก สำหรับวันนี้กอไก่ถึงฮอนกฮูกเราก็ท่องได้ครบหมดแล้ว คลิปต่อไปเราจะมาเล่นอะไรกันต่อ เพื่อนๆคอยติดตามนะ
โอเค
บ๊ายบาย